LC018 SP เข้าใหม่ ราคาเบาๆ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ กุ้งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่น L4018 SP ราคาเบาๆ 900 ชั่วโมงค่ะ ไปพร้อมกับใบดันดินหน้าและผาน 3 ปี 65 ราคาเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ไปดูสภาพรอบๆคันนะคะ สีเดิมๆ สีดี สีเดิม สภาพเดิม ทุกอย่างเดิม 900 ชั่วโมง หากใครกำลังมองหารถ 4018 SP ราคาเบาๆ ราคาย่อมๆ 379,000 บาท รถเช็คพร้อมใช้นะคะ นี่เลยกุ้งแนะนำคันนี้นะคะ 900 ชั่วโมงค่ะ นี่เลย ราคาไม่ถึง 400,000 ประหยัดไปได้กว่าหลายแสนบาทนะจ๊ะ สภาพยางดอกยางยังสูงอยู่แต่มีตำหนิอยู่บ้างนะจ๊ะตำหนิตามการใช้งานจ้ะ หากลูกค้ากำลังมองหารถไถใหม่ปีหน่อย ราคาเบาๆ เช็คพร้อมใช้นะคะ นี่เลยจ้ะ กุ้งแนะนำคันนี้นะจ๊ะ 379,000 บาท รถจอดอยู่ที่สาขาระยอง หากลูกค้าสนใจเข้ามาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ หรือว่า ไม่สะดวกนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาสามารถจับจองออนไลน์ได้เลยจ้ะ 0634539224 วิธีโอนจองออนไลน์ ก่อนโอนจองมัดจำวิดีโอคอลเท่านั้นวิดีโอคอลดูรถกันแบบสดๆ ดูหน้าเซลล์ดูหน้าร้าน เพราะว่ามิจฉาชีพจะทำเรื่องนี้ไม่ได้ หน้าร้านทุกคนเห็นนะจ๊ะ ไปแบบนี้แล้วก็สั่งเขาว่าอยากดูตรงไหนตรงไหน เขาจะจัดการให้หมดนะจ๊ะ แล้วก็โอนจองมัดจำนะคะ ชื่อบริษัทพูนเสมอแทรคเตอร์เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า